พี่แบงค์
ครับผมอ่ามาครับสวัสดีครับสำหรับมาอีกครั้งกับศูนย์แบ่งต่อนะฮะ วันนี้ เราเป็นวันเตรียมสถานที่เนาะเราจะเอาของพวกนี้นะครับ มาจัดเตรียมเทนะครับ วันนี้ก็จะมีเนี่ยพี่จิ๊บพี่เอฟมาช่วยด้วยนะครับพี่จิ๊บครับพี่เอฟครับ นะครับอ่าก็เป็นอากาศกระหมักมูลนิธิกระจกเงาเนาะมาช่วยด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ของทั้งหมดนี่ เราก็จะกองเพื่อ แจกนะครับ แจกนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีทีมที่กำลังปูผ้าใบอยู่ ผ้าใบนี่ก็ปูเพื่อวางของสำหรับคุณครูมารับพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็จะมีทีมอาจารย์ชัยวัฒน์นะครับคุณนันครับคุณนันอันนี้คุณนันนะครับ อ่าคุณนันนี่ก็ไปช่วยกันทุกงานนะครับ ก็ เป็นอากาศกระหมัก จากคุณแมงต่อเหมือนกันนะครับ ของมีเยอะมาก นะครับที่เอามาเนี่ยกองมโหฬารมโหระทึกนะครับโรงเรียนน่าจะประมาณยี่สิบกว่าโรงเรียนที่มานะครับเห็นว่านะ อันนี้ก็จะเป็นพวกของเล่นเนาะของเล่นเด็กนะครับ เราก็ เตรียมพร้อมกันอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตอนเตรียมกันครับไป ครับผมโอ้นี่ท่านกำนันนะครับ มาช่วยด้วยนะครับ วันนี้ นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มเทของแล้วนะฮะเริ่มเทของเริ่มจัดของนะครับ ก็ ก็จะเป็นเทของตามล็อกนะครับ อันนี้จะเป็นกระหมุดตรงนู้นพี่เอกพี่เอกเป็นชุดนักเรียนนะพี่เนาะ อ่า นะครับ ของพี่จิ๊บเป็นอะไรเอ่ย พี่จิ๊บปากกา โอเคนะคะ
เราคนสวยต้องแทงสวยสิ
เดี๋ยว นะครับตอนนี้ขี่ ลงแล้ว เอฟ
วันนี้สวยงามมาก
อะไร อะไรครับ
อ่าของทำด้วยแล้วก็เป็นเครื่องหัตถกรรม
อ๋องานประดิษฐ์ครับงานประดิษฐ์ตรงนู้นเลย
งานประดิษฐ์อย่างดีมีประดิษฐ์อย่างดีเลย
ครับ
ครับ งานประดิษฐ์อย่างดี
เป็นไงครับพี่โอเคนะ เดี๋ยวไว้ตรงนี้แล้วลูกกระดานไว้บอร์ด โอเคกันไหมไหวกันไหมลูก ไหวกันไหมไหวกันนะ ครับผม อ่าอันนี้กำลังเรียงกันอย่างสวยงามนะครับเป็นทาง ครับ เป็นทางผบของท่านกำนันกับท่านอาจารย์ชัยวัฒน์นะครับ กำลังเรียงสวยงามอยู่ เราต้องผบแล้วครับต้องผบ ป้ายถนนครูเดินกำลังยกขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ ของต่างๆ ตอนนี้ก็พร้อม ที่จะให้ครูมาเลือกแล้วนะครับ อ่า นะครับ ตอนนี้เป็นวันเตรียมงานนะครับ ตอนนี้เราเตรียมกัน อย่างเต็มที่มีน้องๆ จากชั้นมัธยมสามของโรงเรียนบ้านโคกสูงมาช่วยกันด้วยนะครับ แล้วก็คณะคุณครู อาจารย์แล้วก็มีคณะ เอ่อของทีมงานรอสตมาด้วย เป็นงานชุมชนเป็นอีกงานหนึ่งไปเลยนะฮะ นี่แหละครับ ถนนครูเดินนะฮะ